สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ minorchange แล้วนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Nissan teana 200 XL เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ระบบ central lock ลายไม้ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ปุ่มสตาร์ทม่านไฟฟ้าหลัง Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ กล้องส่องถอยค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ รถสวยเพลงเพราะมาก ๆ เลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ สภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะคะ คันนี้มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ ม่านหลังด้วย นั่งสบายกว้างขวาง เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนแล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ รถสภาพดีนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุรับประกันให้เลยนะคะ minorchange เรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถกว้างขวางนั่งสบายเหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ คันนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์ได้เลยนะคะ Nissan teana นะคะ 200 XL เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ